สวัสดีครับเมื่อกี้นี้ถ่ายแต่มันไม่ เซฟให้เนาะ เอาใหม่ หมดแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์ทักทายกันได้
หมวกหลุด
พูดตั้งนานแต่ว่าคลิปมันไม่บันทึกให้ นิชาเล่นคนเดียว ฮะ
ใคร
กิน กินว่าซื้อมันว่าลืมซื้อละ เหตุงานยึดเตี๋ยวกะเพรา
ฮะ
เออย่างว่า
หมวกหลุด เอาออกเลย เออก็หมวกหลุด เปิดออกมันไม่นอน ใส่หมวกให้มันด้วยแอร์ลง เอาเสื้อออกมันไม่นอน
อีนางบอกว่าซื้อมันลืมซื้อละ
เอาน้ำนี่ก็เอาน้ำหมด
นะโอ้ย
อันนั้นลูกเอาลูกนะ
งง
ไม่ต้องกู
เออ เฮ้ย ฮะ
ไป
สวัสดีครับผม นี่คือแม่นะ <coughs> จะควบอะไร
สองขวบแล้ว
อ๋อ
อะไรไปผี บอ บอ นั่งนั่งปกติดีเพราะว่า
เออ
นั่งคลอดแล้ว นั่งก็ไม่ได้มีปัญหา อยู่ได้อยู่ได้นั่งได้แล้ว
อ่า
เพื่อนแล้วหน่อย หกหกเดือน
หกเดือน
นะ
เอามาทำงานนำเหรอ อ๋อ ดูนี่จะมามีเพื่อนเพื่อนมาหา นิชางง อ่า
ชื่อนิชา
มีเพื่อนมาหานะเป็นงง
แบบไม่ได้แบบไอเนี่ย คือ
ฮะ บอกอยู่อ่ะไปอยู่อาลีแล้วไปอยู่อาลี เอ้ยงง
หิวเหรอ ของน้อง กินแล้วกินแล้ว
น้องก็ทำหน้างง เอ้ย ยานยาน นี่ชาร้องไห้กลัวเพื่อน บอกค่อยได้ออกห้องนะบ่เจอค่อยเจอคนแปลกหน้า ยาน อ่า ยานมาลูก ยานไอ้มาลูก ไอ้แพงน่ะนะ ไอ้แพงน่ะลูกอืม อ่ะไปถ่ายนิชากับแม่แล้วกัน สวัสดี เอฟ ซี ดูลูกสวัสดี เอฟ ซี ไป คุยกับกล้องไปคุยกับ เอฟ ซี
เอาเถอะไปไหนนี่
นิชามากินข้าวค่ะวันนี้ค่ะนี่คุยกับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ นะคะ
เอาเก็บจานไปโน่นหน่อยเดี๋ยวมันจะทุบเอา
เดี๋ยวมานะป้อม สวัสดีกล้องไปลูก สวัสดี เอฟ ซี ไป
ตึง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  เดี๋ยวไป คีย์การ์ดตกมันแพทมาเอาคีย์การ์ดหน่อย มาเอาคีย์การ์ด เอามาทำไมเดี๋ยวน้องก็เล่น เอา ปากโขกโต๊ะแล้วมั้ง
นี่มาให้อ่ะ เอาไหมแพทสอน เอาออกไหม เอาเลย
อยากนอนแต่ไม่นอน เธอนะจะ ก็คืออะไร หิวน้ำแล้วน้ำมากินหน่อย ไม่ไม่ใส่ไข่มุก
เดี๋ยวดิ ไอ้คือไอ้พาชื่อมัน
ฮะ
ชื่อมันไอ้พา คือก็ เอฟ จี ลูกเอฟ จี จะกินปั้นมีปั้น
อะไร ก็ไปร้านที่มันมี
โอ้โห
โอ้ ตึกโต๊ะค่ะตุ้มตุ้ม โตน เฮ็ดหน้าคนแปลกหน้ามีแต่ไห้เมื่อบ้านแล้วตัวสิเฮ็ดแนวใดเนี่ย <laughs> คนแปลกหน้าแฮ่งหลาย
มันบ่ค่อยออกห้อง มันบ่ค่อยออกห้องนะ เดี๋ยวกันลึง
ก็นี่ไงพามันออกทุกอาทิตย์ เมื่อบ้านนั้น สิบ่ไห้สิบ่บ่เห็นคน
เมื่อก็ได้ปล่อยนอนนำประสันก่อน ให้เรื่องประสันก่อนจักสี่ห้ามื้อ เก้าเดือนนะ พอดีเก้าเดือนห่อนมืออ่ะ
เจ็ดได้หกเดือน หกเดือนเดือนนี้ก็เดือนที่เจ็ด ใช่ไหม ถูกไหม ตอนนี้
สิบเดือนเนี่ยเอามือมา
แปดฮะ
สิบเอ็ดเดือน
ประมาณนั่นแหละ อันนี้เดือนที่เจ็ดอันเนี้ยเดือนเนี้ย ประมาณสิบเอ็ดเดือนสิบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน ตึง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  โชว์พุง โชว์พุงอ้าว ตึงตึงตึงก็ตึงตึงแต่เออตึงตึงก็ตึงตึงเออ อี เด้งดึงอ้าวเด้งเอออย่าเอ้ย
เดือนน้อย
เสือใหญ่ เสือใหญ่กว่าคนเอ้ยเสือน้อยกว่าคน ตึงตึงก็ตึงตึงตะแอะตึงตึงก็ตึงตึงแอะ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  โชว์ขี้โป้ใส่ใส่กล้อง โชว์ขี้โป้ใส่กล้อง เอ๊ะ เมื่อไหร่จะนอน อะไร เซนิชะ พอแล้วพ่อเหนื่อยแม่เมื่อย นะปิดพุงไว้ปิดพุงไว้เขาจะเห็นพุงเรา ปิดพุงไว้ปิดพุงไว้เขาจะเห็นพุง อย่าโชว์พุงนะ ไม่ใช่อย่าโชว์พุงนะ กินไม่ได้หรอก ดูเล็บมันยาวมากเลย
เฮ้ย
ป้า เบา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  เบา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  กิฟจะหลุดหัวแล้ว อิ่มแล้วอย่างพ่อมึงนี่กินเยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะ บอกพ่อได้กินเยอะกว่าเพื่อนเลย กินเยอะมากเลย อะไรวะมือไม่ว่าง ใช้อยู่ ไปหยิบเอง เอาพ่อมึงอุ้มสิเอา เอาเอาเอา หัวรุดโอ้ยเนาะ พุงออก
อันนู้น
เอาไปหาพ่อไป ไปพ่ออุ้มไปพ่ออุ้มเดินเลาะไป ไปเดินเลาะไป ง่วงนอนเลย ไปนอนไป ให้พี่เข็นแล้ว ใส่ถุงดินะ เอาใส่ถุงใส่ถุงเอาไปกินด้วย
อ่านกล้องมาหา
เอาไหมเนี่ย
เจ็ด ไม่เจ็ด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 
ไข่มุกไม่กิน ผัด ผัด
เอา ไปกิน
กินก็กินจะกินไป
ใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิชาหน่อยนะคะ นิชามาแล้วค่ะเอากดอะไรเข้ามาหน่อย อวดอวด อ่า วันนี้นิชามากับป้าป้า ป้าป้าป้าอ่ะถ่ายรูปไหมมา อ่ะ take the photo take the photo อืม อืมอืม นี่นี่นี่ อืม อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจ้าเอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ อะไรรุ่นนี่นี่ ตาเออะตาเออะตาเอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ไปไปเดินเล่นปะ อิ่มหรือยัง
เอาออกดิถุงนี่ มันมันมันนะถุงหน่อย โนบิยะโนบิยะ
หน้าเห็ดของเรา หน้าเหมือนยายน้อยเหรอฮะ เออ
คือเนี่ย
ไปยัง อยากกิน มีอะไรให้กินอยู่เลย เอาดึงโบอย่าดึง อย่าดึงลูกอย่าดึงอารมณ์ไม่ดีแล้วไปไปไป
อารมณ์แบบนี้มันอาจจะตืดจากไหนอารมณ์บ่ใจมันเอามาตืดจากไหนเสื้อเสื้อลูก เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เสื้อนี่ก็เขิน อ่าโซ่พุง <laughs> ดึงลงมาให้ อืม มันแห้งอยู่ดอก
ไป
ก็ไม่แห้ง
มันเหยียบไม่ได้มันติดรองเท้ามัน อารมณ์ไม่ดีแล้วไป อิ่มหรือยัง
อ่ะ จะกระด้องยังไงตัว ฮะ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  หืม ดึงลงมาเสื้อหน่อย ฮะ บ๊ายบาย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่ะบายบายไปลูกบายบาย เอฟ ซี ไป ไปไปยังนี่ไปเอา บายบาย เอฟ ซี ไปบายบายฝาก เอฟ ซี กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่อง อ่าของน้องนิชาด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาได้ถ่ายคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้วยกันบ่อยๆนะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายนี่ บ๊ายบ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 ายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย